บริษัท Yes iStyle จำกัดเสนอ English for You by Yes iStyle.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูบูมอีกแล้วนะคะ กับรายการ English for You by Yes iStyle ค่ะ วันนี้นะคะครูบูมนะคะก็จะมาเล่าให้ฟังถึงเรื่อง preposition of place ค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ preposition นะคะ ภาษาไทยก็คือบุพบทนั่นเองนะคะ แต่ว่าในบทเรียนวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่อง preposition of place นั่นเองค่ะ ก็คือคำบุพบทนะคะที่ใช้เพื่อการบอกสถานที่นั่นเองนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะว่าโดยมากแล้วนะคะ preposition of place เนี่ยค่ะ เขาจะใช้ตอบคำถามที่ถามว่า where ซึ่งแปลว่าที่ไหนนั่นเองค่ะ โดย preposition of place วันนี้นะคะที่ครูบูมนะคะจะมาเล่าให้นักเรียนฟังนะคะ จะแบ่งทั้งหมดเป็น 5 กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกนะคะก็คือคำว่า in at over above นะคะ กลุ่มที่ 2 นะคะก็คือคำว่า inside outside behind in front of under below preposition กลุ่มที่ 3 นะคะ ที่ครูบูมจะมาเล่าให้ฟังก็คือ among opposite near โอเค และ preposition of place กลุ่มที่ 4 นะคะ ก็ได้แก่คำว่า by beside close to across และกลุ่มสุดท้ายนะคะ preposition of place ที่เราจะมาคุยกันวันนี้คือ round around beyond and against alright ดังนั้นเยอะแยะมากมายเลยนะคะ preposition of place วันนี้ที่เราจะมาเรียนไปพร้อมๆกันนะคะ เรามาเริ่มที่กลุ่มแรกนะคะ ได้แก่คำว่า in at over แล้วก็ above ค่ะ เรามาเริ่มที่คำว่า in กันนะคะ ซึ่ง in ในภาษาไทยแปลว่าในหรือภายในนะคะ โดย in นะคะเราจะใช้กับสถานที่ที่มีความกว้าง ความยาวและความสูงค่ะ ตัวอย่างเช่น Marsha is in her room. Marsha is in her room แปลว่ามาชานะคะเขาอยู่ในห้องของหล่อนนั่นเอง ซึ่งห้องมีลักษณะที่มีทั้งความกว้าง ความยาว และก็ความสูงนะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ Do you like swimming in the sea?
Do you like swimming in the sea? แปลว่าคุณนะคะชอบว่ายน้ำในทะเลหรือเปล่า ซึ่งทะเลนะคะก็จะมีความกว้างความยาวความสูง ดังนั้นอย่าลืมนะคะให้ใช้กับ preposition of place in นั่นเองค่ะ อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะเราจะใช้ in ต่อเมื่อสถานที่นั้นนะคะเป็นสถานที่ขนาดใหญ่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อประเทศนะคะได้แก่ in America โอเคนะคะหรือว่าชื่อทวีปนะคะ อย่างเช่น in Europe in Asia นะคะ หรือแม้แต่ชื่อเมืองต่างๆนะคะ อย่างเช่น in Texas in Texas แปลว่าในเมืองเท็กซัสนะคะ ซึ่งเป็นชื่อเมืองในประเทศอเมริกานั่นเองนะคะ หรือแม้ชื่อจังหวัดในประเทศไทยนะคะ เราก็ใช้กับคำว่า in ค่ะ อย่างเช่น in Bangkok in Bangkok นะคะ ตัวอย่างประโยคค่ะ He lives in Texas. He lives in Texas แปลว่าเขาผู้ชายคนนั้นอาศัยอยู่ในเมืองเท็กซัสนั่นเองค่ะ England is in Europe. England is in Europe นะคะ แปลว่าประเทศอังกฤษนะคะ อยู่ในทวีปยุโรปนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าเป็นสถานที่ภายนอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น garden นะคะ ที่แปลว่าสวนนะคะ หรือว่า park นะคะสวนสาธารณะ อะไรก็ตามสถานที่ใดก็ตามนะคะ ที่อยู่ภายนอกให้ใช้กับ preposition of place in ค่ะ ตัวอย่างเช่น in the garden แปลว่าในสวนค่ะ in the park แปลว่าในสวนสาธารณะค่ะ หรือ in the street แปลว่าในท้องถนนนั่นเองนะคะ ตัวอย่างประโยคอย่างเช่น We often go jogging in the park. We often go jogging in the park แปลว่าพวกเรานะคะ บ่อยครั้งนะคะที่ไปวิ่งเหยาะๆในสวนสาธารณะนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งประโยคนะคะ ตัวอย่างเช่น They live in the Sahara Desert. They live in the Sahara Desert แปลว่าพวกเขานะคะอาศัยอยู่ในนะคะทะเลสาบซาฮารานั่นเองค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ in นะคะเรายังสามารถใช้กับคำนามที่นับได้นะคะ หรือที่เรียกในภาษาอังกฤษว่า countable noun นั่นเองนะคะ แต่เป็น countable noun ที่ไม่มีการใช้กับ article หรือว่า a an the นะคะ ตัวอย่างเช่น in bed แปลว่า บนเตียงหรือในเตียงนั่นเองนะคะ In church แปลว่าในโบสถ์นั่นเองนะคะ In hospital แปลว่าในโรงพยาบาลนะคะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็น hospital church หรือว่า bed เหล่านี้ถือเป็นคำนามใช่ไหมคะ และเป็นคำนามที่นับได้ แต่อย่างที่ครูบูมบอกคือ ถ้าเป็นคำนามที่นับได้ แต่ไม่ใช้ร่วมกับ article a and the ให้ใช้กับ preposition of place in นั่นเองค่ะ ตัวอย่างในประโยคนะคะ เช่น Susan is sick in bed. Susan นะคะไม่สบายอยู่บนเตียงนั่นเองค่ะ หรืออีกหนึ่งประโยคนะคะ My mother is in church. My mother is in church แปลว่าแม่ของฉันนะคะ อยู่ในโบสถ์นั่นเองค่ะ ในข้อที่ 2 นะคะ เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง at ค่ะนะคะ at นะคะ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยจะแปลว่าอยู่ที่นั่นเองนะคะ at จะใช้ต่อเมื่อเราพูดถึงจุดเฉพาะเจาะจงของสถานที่ค่ะ อย่างเช่น เราบอกว่าที่รถป้ายรถประจำทางนะคะ เราจะพูดว่า at the bus stop นะคะ แปลว่าที่ป้ายรถประจำทางนั่นเองนะคะ หรืออันที่สองค่ะ ถ้าเราบอกว่าที่สถานีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานีรถไฟหรือสถานีอะไรนะคะ เราสามารถพูดได้ว่า at the station at the station นะคะ ตัวอย่างในประโยคนะคะ อย่างเช่น We wait at the railway station for 20 minutes. We wait at the railway station for 20 minutes. แปลว่าพวกเราเนี่ยนะคะ รอที่สถานีรถไฟเป็นเวลาทั้งหมด 20 นาทีเลย เห็นไหมคะว่าถ้าเป็นจุดเฉพาะของสถานที่ได้แก่ railway station นะคะ คือสถานีรถไฟเราใช้กับคำว่า at นั่นเองนะคะ อีกหนึ่งประโยคค่ะ คือคำว่า I will meet you at the airport แปลว่าฉันนะคะจะไปพบกับคุณที่ airport หรือสนามบินนั่นเองค่ะ at นะคะเรายังสามารถใช้กับจุดสิ้นสุดของการเดินทางได้ด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่น Our train stops at หาดใหญ่นะคะ แปลได้ว่ารถไฟขบวนของพวกเรานะคะ หยุดที่จังหวัดหาดใหญ่นั่นเองค่ะ พูดถึงจุดสิ้นสุดของการเดินทางนั่นเองนะคะ หรืออีกหนึ่งประโยคค่ะ We will get off at the next bus stop นะคะ แปลว่าพวกเรานะคะจะลงที่ป้ายรถเมล์ถัดไปนั่นเองนะคะ ใช้ at กับจุดสิ้นสุดของการเดินทางนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งข้อนะคะที่เราจะใช้ at ก็คือเราจะใช้ at พูดถึง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ สถานที่ที่เกิดเหตุการณ์นั้นๆ ตัวอย่างเช่นครูบูมถามนักเรียนว่า Where were you last night? แปลว่านักเรียนนะคะไปอยู่ไหนมาเมื่อคืนนะคะ ถ้าครูบูมบอกว่า I was at the cinema. I was at the cinema แปลว่าฉันเนี่ยนะคะไปอยู่ที่โรงภาพยนตร์นั่นเอง ดังนั้นเราจะใช้ at นะคะกับสถานที่นะคะที่เกิดของเหตุการณ์ต่างๆ นั่นเองค่ะ โอเคค่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังสามารถใช้ at นะคะกับที่อยู่อาศัยของเราได้ด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ครูบูมบอกว่า I live at 42 Phayathai Road. I live at 42 Phayathai Road นะคะ 42 Phayathai Road นะคะ เป็นที่อยู่ของครูบูมนะคะ ดังนั้นครูบูมใช้กับคำว่า at โอเคไหมคะ โอเค ข้อที่ 3 นะคะก็คือการใช้คำว่า over ค่ะ ซึ่ง over นะคะแปลว่าอยู่เหนือ ดังนั้นเราจะใช้พูดถึงอะไรก็ตามที่อยู่เหนือเรานั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่น The helicopter is flying over the crowd แปลว่าเฮลิคอปเตอร์นะคะกำลังบินอยู่เหนือกลุ่มคนจำนวนมากนั่นเองค่ะ หรืออีกหนึ่งประโยคนะคะ We were crossing the small bridge over the stream. We were crossing the small bridge over the stream นะคะ แปลว่าพวกเรานะคะกำลังข้ามนะคะสะพานที่อยู่เหนือนะคะที่อยู่เหนือลำธารนั่นเองค่ะ โอเคนะคะ อีกหนึ่งอย่างนะคะที่เราจะใช้กับคำว่า over นะคะก็คือเราจะใช้ในกรณีพูดถึงว่าอีกด้านหนึ่งนะคะ หรือไปยังอีกด้านหนึ่งนะคะ ซึ่งคำว่า over เนี่ยจะมีความหมายคล้ายๆกับคำว่า across นะคะ ให้เรานะคะสามารถเลือกใช้ได้เลยนะคะ ตัวอย่างเช่นค่ะ The Khon Thai restaurant is just over หรือ across the road นะคะ แปลว่าร้านอาหารคนไทยเนี่ยนะคะ อยู่อีกด้านหนึ่งของถนนนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ preposition ตัวที่ 4 นะคะของกลุ่มแรกนะคะก็คือคำว่า above นะคะ above แปลว่าเหนือนะคะ ซึ่งเราจะใช้กับอะไรก็ตามที่อยู่เหนือศีรษะของเรานะคะ ตัวอย่างเช่น He raised his hands above his head. He raised his hands above his head แปลว่าเขาผู้ชายคนนั้นนะคะ ยกมือขึ้นเหนือหัวของเขานั่นเองค่ะ หรืออีกหนึ่งประโยคนะคะ คือ Our room floor is quiet unlike the one above us นะคะ Our room floor is quiet unlike the one above us แปลว่า พื้นของห้องพวกเรานะคะค่อนข้างจะเงียบ Unlike แปลว่าไม่เหมือนนะคะ กับพื้นที่อยู่ the one above us คือเหนือพวกเรานั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เมื่อกี้นะคะเราคุยกันถึง preposition of place กลุ่มที่1เรามาคุยกันถึง preposition of place กลุ่มที่ 2 กันดีกว่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำว่า inside, outside, behind, in front of, under and below เรามาเริ่มที่คำแรกกันเลยนะคะ คือคำว่า inside นะคะที่แปลว่าอยู่ภายในนะคะหรือข้างใน ส่วน outside นะคะ outside นะคะแปลว่าอยู่ภายนอกหรือข้างนอกนั่นเองนะคะ เราลองมาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ Sarah was sitting inside in the restaurant นะคะ แปลว่าซาร่านะคะกำลังนั่งอยู่ในนะคะหรือภายในร้านอาหารนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งประโยคตัวอย่างนะคะ There is a telephone box outside the bank. There is a telephone box outside the bank แปลว่ามีตู้โทรศัพท์สาธารณะนะคะ อยู่ทางด้านนอกนะคะของธนาคารนั่นเองค่ะ และ preposition ตัวที่ 2 นะคะ ที่ครูบูมจะเล่าให้ฟังก็คือคำว่า behind ที่แปลว่าด้านหลัง หรือข้างหลังนะคะ อีกหนึ่งตัวค่ะคือคำว่า in front of ที่แปลว่าข้างหน้า หรือด้านหน้านั่นเองนะคะ ตัวอย่างในประโยคค่ะ อย่างเช่นคำว่า I'll meet you in front of the bank. I'll meet you in front of the bank แปลว่า เดี๋ยวครูบูมนะคะจะไปเจอคุณนะคะที่ด้านหน้าธนาคารนั่นเองค่ะ หรืออีกหนึ่งประโยคนะคะ Someone is hiding behind the tree. Someone is hiding behind the tree แปลว่ามีใครบางคนนะคะกำลังซ่อนอยู่ข้างหลังอะไรเอ่ยต้นไม้นั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ คือคำว่าใต้หรือข้างใต้นะคะ ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า under หรือว่า below นะคะ เลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ คือคำว่า under หรือว่า below นั่นเอง ตัวอย่างเช่น The book is below the table. The book is below the table แปลว่า หนังสือนะคะอยู่ใต้กับโต๊ะนั่นเองนะคะ หนังสืออยู่ใต้โต๊ะนั่นเองค่ะ หรืออีกหนึ่งประโยคนะคะ He is hiding under the bed. He is hiding under the bed นะคะ แปลว่าเขาผู้ชายคนนั้นนะคะกำลังซ่อนตัวเองอยู่ใต้เตียงนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ preposition of place ในกลุ่มที่ 3 นะคะ ที่ครูบูมจะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ ก็คือคำว่า among, opposite and then near เรามาเริ่มกันที่คำว่า among นะคะ among นะคะ แปลว่าท่ามกลางนะคะ หากเราอยู่ท่ามกลางสิ่งใดก็ตามนะคะ เราอยู่ท่ามกลางอะไรก็ตามเนี่ย เราจะอยู่ท่ามกลางสิ่งที่มากกว่า 2 สิ่งขึ้นไป คนที่มากกว่า 2 คนขึ้นไป ตัวอย่างเช่น The teacher is sitting among students. The teacher is sitting among the students แปลว่าคุณครูนะคะกำลังนั่งอยู่ท่ามกลางเด็กนักเรียน สังเกตไหมคะว่า the students มีการเติม s เนื่องมาจากว่ามีมากกว่า 1 หรือ 2 คนขึ้นไปนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะคำที่ 2 นะคะ preposition of place คำที่ 2 เราจะใช้คำว่า opposite นั่นเองนะคะ ซึ่ง opposite นะคะ แปลว่าตรงข้ามหรือตรงกันข้ามนั่นเอง ตัวอย่างเช่นนะคะ Mr. Jacob is sitting opposite Mrs. Alice. Mr. Jacob is sitting opposite Mrs. Alice แปลว่าคุณเจคอบนะคะ นั่งอยู่ตรงกันข้ามกับคุณ Alice นั่นเองค่ะคำที่ 3 นะคะ คือคำว่า near นะคะ แปลเป็นภาษาไทยแปลว่าใกล้นั่นเองนะคะ ตัวอย่างในประโยคอย่างเช่นครูบูมบอกว่า Their table is near close to the door นะคะ แปลว่าโต๊ะของเขาเหล่านั้นนะคะ ของพวกเขาเหล่านั้นนะคะ อยู่ใกล้กับประตูนั่นเองนะคะ ดังนั้นคำว่าใกล้เราสามารถใช้คำว่า near หรือว่า close to ก็ได้นะคะ ส่วน preposition of place กลุ่มที่ 4 นะคะ ที่ครูบูมจะพูดก็คือคำว่า by, besides, close to แล้วก็คำว่า across นั่นเองนะคะ เรามาเริ่มที่คำว่า by หรือ beside กันนะคะ ภาษาไทยนะคะมีความหมายว่าข้างๆนะคะ หรือว่าถัดไปนั่นเองนะคะ ส่วนอีกหนึ่งคำนะคะคือคำว่า close to นะคะ แล้วก็คำว่า near จะแปลว่าใกล้นั่นเองนะคะ ตัวอย่างในประโยคนะคะ นักเรียนอาจจะได้ยินนะคะคำว่า the man is sitting by นะคะ beside next to the woman นะคะ แปลว่าผู้ชายคนนี้นะคะกำลังนั่งอยู่ใกล้ๆนะคะ อยู่ข้างๆ หรือถัดจากผู้หญิงคนนั้นนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ preposition ตัวถัดมานะคะ ที่ครูบูมจะพูดก็คือคำว่า across ค่ะ มีความหมายเหมือนกับคำว่า opposite เลยนะคะ แปลว่าตรงข้ามนั่นเองนะคะ ดังตัวอย่างประโยคนี้ค่ะ The man is on the pavement opposite the bank. The man is across the road นะคะ แปลว่าเขาผู้ชายคนนั้นนะคะ อยู่บนฟุตบาทนะคะ ตรงกันข้ามกับ ธนาคารนั่นเองนะคะ และธนาคารก็อยู่ตรงกันข้ามกับถนนนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ มาถึง preposition of place ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ หรือว่าบุพบทบอกสถานที่กลุ่มสุดท้ายแล้วค่ะ ได้แก่คำว่า round, around, beyond and against เรามาเริ่มกับที่คำว่า round and around นะคะ แปลว่ารอบรอบนั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่นค่ะ We jog round around the football field นะคะ แปลว่าพวกเรานะคะ วิ่งเหยาะๆกันรอบรอบสนามฟุตบอลนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ preposition of place ตัวที่ 2 นะคะ ของกลุ่มที่ 5 คือคำว่า beyond นะคะ แปลว่าเลยออกไปนั่นเองนะคะ beyond นะคะ ตัวอย่างในประโยคค่ะ My house is beyond the mountain แปลว่าบ้านของฉันนะคะ อยู่เลยออกไปจากภูเขานั่นเองค่ะ และอีกคำหนึ่งนะคะ preposition of place นะคะ คือคำว่า against นะคะ แปลเป็นภาษาไทยจะแปลได้ว่า แตะติดกับหรือว่าพิงนั่นเองนะคะ ตัวอย่างในประโยคค่ะ อย่างเช่น The man is leaning against the wall นะคะ แปลว่าเขาผู้ชายนะคะกำลังเอนตัวไปพิงนะคะ พิงอะไรเอ่ย wall ก็คือเพดานนั่นเองค่ะ ดังนั้นแตะพิงนะคะ เราจะใช้กับคำว่า against นั่นเองค่ะ โอเคค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ preposition of place นะคะ มีเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะนักเรียนถึงเวลานะคะมาทบทวนความเข้าใจกันแล้วนะคะ ครูบูมขอถามค่ะว่า preposition of place คืออะไรนะคะ ใช่แล้วนะคะ preposition of place ก็คือคำบุพบทบอกถึงสถานที่นั่นเองนะคะ และส่วนมากนะคะ preposition of place จะใช้ตอบคำถามที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า where นะคะ ที่แปลว่าที่ไหนนั่นเองนะคะ โดยนะคะ preposition of place ที่ครูบูมเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 5 กลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่มที่ 1 ได้แก่คำว่าอะไรบ้างนะคะ in, at, over แล้วก็ above นั่นเองค่ะ เก่งมากเลยนะคะ in นะคะ มีความหมายว่า ถูกต้องนะคะ มีความหมายว่าในหรือภายในนะคะ เราจะใช้ in กับสถานที่แบบไหนบ้างนะคะ ไหนลองเล่าให้ครูบูมฟังซิถูกต้องนะคะ เราจะใช้ in นะคะ กับสถานที่ที่มีความสูง ความยาว แล้วก็ความกว้างนั่นเองนะคะ นอกจากนี้เราใช้ in กับสถานที่ที่มีขนาดทำไมนะ ขนาดใหญ่ๆนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อประเทศ ชื่อเมือง หรือชื่อจังหวัดใช่ไหมคะ และเรายังสามารถใช้ in กับสถานที่ภาย ภายนอกหรือภายในนะ ถูกต้องค่ะ สถานที่ภายนอกนะคะ ตัวที่2นะคะคือคำว่า at นะคะ เราจะใช้ at กับสถานที่แนวไหนบ้างนะคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ เราจะใช้ at กับจุดเฉพาะของสถานที่ต่างๆนะคะ หรือจุดที่สิ้นสุดของการเดินทางนั่นเองนะคะ แล้วเราใช้ at กับอะไรอีกนะ ถูกต้องค่ะ สถานที่ที่เกิดเหตุการณ์ต่างๆนะคะ รวมไปถึงอีกหนึ่งอย่างค่ะ เก่งมากเลยนะคะ ที่อยู่นั่นเองค่ะ ถัดมานะคะคือคำว่า over นะคะ over แปลว่า อยู่เหนือนั่นเองนะคะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อมานะคะอีกคำหนึ่ง preposition of place นะคะคำว่า above นะคะ เราจะใช้กับอะไรก็ตามที่ทำไมนะคะ ถูกต้องค่ะ อะไรก็ตามที่อยู่เหนือศีรษะของเรานั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ preposition of place กลุ่มที่ 2 นะคะ ได้แก่คำว่า inside, outside, behind, in front of, under and below โอเค เรามาเริ่มที่คำว่า inside inside แปลว่า อยู่ภายในหรือข้างในนั่นเองนะคะ ส่วน outside นะคะคืออยู่ภายนอกหรือข้างนอกนั่นเองค่ะ แล้วคำว่า behind ล่ะคะ behind แปลว่าอะไรนะ เก่งมากเลยค่ะ behind แปลว่าด้านหลังหรือข้างหลังนะคะ ตรงข้ามกับคำว่า in front of very good นะคะ in front of นะคะ แปลว่าข้างหน้าหรือด้านหน้านั่นเองนะคะ อีกหนึ่งคำค่ะคำว่า under under แปลว่าอะไรในภาษาไทยเอ่ย under ถูกต้องค่ะ แปลว่าใต้หรือข้างใต้นั่นเองใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะมาทวน preposition of place กลุ่มที่ 3 กันนะคะ ได้แก่คำว่า among, opposite and near โอเค opposite แปลว่า ตรงกันข้ามนะคะ หรือตรงข้ามนั่นเองเก่งมากเลย แล้วคำว่า among แปลว่าอะไรนะคะ เก่งมากเลยนะคะคำว่า among แปลว่าท่ามกลาง เราจะใช้ต่อเมื่อเราอยู่ท่ามกลางอะไรก็ตามที่มีมากกว่า 2 สิ่งขึ้นไป คน 2 คนขึ้นไป นั่นเองค่ะ กลุ่มที่ 4 นะคะ preposition of place กลุ่มที่ 4 ได้แก่คำว่า by, beside, close to, across นะคะ by กับ beside นะคะ แปลว่าข้างๆ หรือถัดไปนะคะ ส่วน close to กับคำว่า near นะคะ แปลว่าใกล้ across แปลว่าตรงข้ามนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยอ่ะกลุ่มสุดท้ายแล้วนะคะ preposition of place กลุ่มสุดท้ายมาทวนพร้อมๆกันนะคะ ได้แก่คำว่า round, around, beyond and against โอเค round and around แปลว่าอะไรนะคะนักเรียน ถูกต้องแล้วนะคะ แปลว่ารอบรอบนั่นเองนะคะ ส่วนคำว่า beyond แปลว่าอะไรนะคะ เก่งมากเลยค่ะ Beyond แปลว่าเลยออกไปนะคะ และคำสุดท้ายค่ะ คือคำว่า against แปลว่า เก่งมากเลยค่ะ แปลว่าติดนะคะ แตะหรือพิงนะคะ โอเค ถึงเวลาของการทวนความเข้าใจอีกรอบนะคะ มาลองทำแบบฝึกหัดสนุกๆกับครูบูมกันดีกว่านะคะ โดยครูบูมนะคะจะพูดประโยคเหล่านี้นะคะ และให้นักเรียนนะคะ เลือก preposition of place ที่ถูกต้องที่สุด อย่าลืมนึกถึงกฎที่ครูบูมบอกไปนะคะ พร้อมไหมเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยค่ะ They are traveling Japan. They are traveling Japan. พวกเขานะคะกำลังเดินทางและตามด้วยคำว่า Japan คือประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง เราจะใช้กับ preposition of place อะไรดีคะ เก่งมากเลยนะคะ Japan เป็นชื่อสถานที่เป็นสถานที่ขนาดใหญ่ ดังนั้น preposition of place ที่เราจะใช้คือคำว่า in. Very good นะคะ ใครตอบถูกได้ไปเลย 1 คะแนนค่ะ Number two นะคะ That boy is sleeping five dogs. That boy is sleeping five dogs นะคะ แปลว่าเด็กผู้ชายคนนั้นกำลังนอนหลับนะคะ แล้วตามด้วยคำว่าสุนัข 5 ตัวนั่นเองอ่ะเราจะใช้กับคำว่าอะไรดีคะ อย่าลืมนึกถึงกฎที่ครูบูมให้ไปนะคะ เก่งมากเลยค่ะ five dogs ใช่ไหมคะ แปลว่าเด็กผู้ชายคนนั้นเนี่ยกำลังนอนหลับนะคะ แล้วก็มีสุนัขถึง 5 ตัวเลย แสดงว่าเขาต้องหลับท่ามกลางใช่ไหมคะ หลับท่ามกลางคำว่าท่ามกลาง เราจะใช้ต่อเมื่อเราอยู่ท่ามกลาง สิ่งอะไรก็ตามที่มีมากกว่า 2 สิ่งขึ้นไปนะคะ แสดงว่าข้อนี้ให้ใช้กับคำว่า among. Very good นะคะ แปลว่า That boy is sleeping among five dogs นะคะ แปลว่าเด็กผู้ชายคนนั้นนะคะกำลังนอนหลับอยู่ท่ามกลางสุนัขจำนวน 5 ตัวนั่นเองค่ะ Number three can you help me put this picture the wall? Can you help me put this picture the wall นะคะ แปลว่าคุณสามารถช่วยฉันหน่อยได้ไหม ให้ฉันทำอะไรสักอย่างนี่แหละ กับรูปนี้ที่ฝาผนังนะ เก่งมากเลยนะคะ จะใช้คำว่า against นะคะ ซึ่งแปลว่าติดนะคะ หรือแปลว่าพิง นั่นเอง หรือแปลว่าแตะนะคะ ดังนั้นประโยคนี้ก็จะแปลได้ว่า คุณนะคะสามารถที่จะช่วยฉันนะคะนำรูปตัวนี้ไปติดกับ ฝาผนังได้หรือเปล่านั่นเองนะคะ Number four นะคะ number four เขาบอกว่า Johnny's house is mine. I can just walk three steps to his door. บ้านของจอนนี่ทำไมไม่รู้แหละกับบ้านของฉันนะคะ ฉันสามารถที่จะเดินไปแค่3ก้าวก็ถึงหน้าประตูของบ้านจอนนี่แล้วลองคิดดูสิคะว่า แสดงว่าบ้านเนี่ยมันทำไมกันนะ เก่งมากเลยค่ะ ถัดไปนะคะ preposition of place เราจะใช้คำว่า next to ดังนั้นคำตอบจะได้เป็น Johnny's house is next to mine แปลว่าบ้านของจอนนี่นะคะ อยู่ถัดไปจากบ้านของเราเพียง 3 ก้าวเองนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะคือข้อที่ 5 นะคะ คือ Those birds are flying the trees. Those birds are flying the tree. แปลว่านกเหล่านั้นนะคะกำลังบิน อะไรไม่รู้แหละ ต้นไม้เราจะใช้ preposition of place อะไรดีเอ่ย เก่งมากเลยนะคะ บินอยู่เหนือต้นไม้ใช่ไหมคะ เราจะใช้กับคำว่า over นะคะ Those birds are flying นกเหล่านั้นกำลังบินอยู่เหนือต้นไม้นั่นเองค่ะ เก่งมากเลยนะคะ โอเคค่ะนักเรียน ครูบูมนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนนะคะจะเข้าใจนะคะ แล้วก็ได้รับความสนุกนะคะเกี่ยวกับเรื่อง preposition of place หรือบุพบทบอกถึงสถานที่นะคะ อย่าลืมกลับไปทวนกันนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันคราวหน้านะคะ วันนี้หมดเวลาของครูบูมแล้วนะคะ กับรายการ English for You by Yes iStyle กับครูบูมนะคะ พบกันใหม่คราวหน้าวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ Bye. Thank you.
English for You by Yes iStyle.